ยามเช้าที่สดใส เดินออกกำลังกายไป ออกกำลังกายทุกเช้า ร่างกายแข็งแรง ทุกวันทุกวันออกกำลังกาย กินข้าวมื้อเที่ยง อร่อยง่ายๆ ผลไม้ ก็มีทุกวัน กับข้าวเมนูอร่อย วันนี้จะเป็นอะไร มีทั้งไก่ มีทั้งแกง ไม่รู้เป็นแกงอะไร เมนูหอมๆ แกงอ่อม
สวัสดีครับ อันยองฮาชิมนิกา สวัสดีครับทุกท่าน กินข้าวตอนเที่ยงครับ วันนี้ก็มี มักซิดา โออี แตงกวา แล้วก็ มะแก้วมังกร ไม่ใช่มะครับ ไม่มีมะ แล้วก็เป็นกับข้าวอ่อมกบใส่บักบวบงู อ่อมกบใส่บักบวบงู แล้วก็มีไก่ย่าง ไก่ย่างแซ่บๆ วันนี้ ไก่ย่างเนื้อหน้าอกครับ กินข้าวนะครับวันนี้ แซ่บ วันนี้น้องเหมียวได้กินไก่ย่างครับ ไก่ย่าง ไก่ย่างก็กินเหมือนกันครับน้องเหมียวครับ มาชิมอ่อมกบสิครับว่าผ่านไหม อ่อมกบ อ่อมกบหรือว่าอ่อมปลาไหล หรือว่าอ่อมปลาดุก แกง อร่อยครับ มาชิมดู มองไกลๆนึกว่ากบครับ ที่แท้มันอ่อมปลาดุกครับ ปลาดุกน้อย หรือว่ากบ เฉลยครับ เป็นกบครับ ไม่ใช่ปลาดุก <laughs> ไก่แมวกันครับ อ๋อ กินไป แมวก็ชอบไก่ครับ นึกว่าจะกินเป็นแต่ปลาย่าง ไก่ก็ชอบกิน อ่อมกบใส่ใบมะกรูดด้วยครับ ใบมะกรูด ตะไคร้ น้ำปลา ผงปรุงรส เกลือนิดหน่อย เป็นกบนาครับ ไม่ใช่กบเลี้ยง มาจากโคราช แมวก็เหลียวแนมเหลียวแนมครับ แมวกินไก่ คนกินกบ <laughs> กินข้าวเสร็จแล้วก็อ่านหนังสือครับ อีอึ่ง อัน มก กอ พาซอ อันมกอพาซอ ยังไม่เคยกิน อันมกกอพาซอ อันมกกอพาซอ ยังไม่เคยกิน อันมกกอพาซอ ยังไม่เคยกิน คำต่อไปครับ โช อันนี้ชอช้างครับ สระโอ โช อันนี้ก็ชอช้าง โชชี อันนี้ตัวสะกด ตัวนี้ครับ โชชีเม โชชีเม ระมัดระวัง โชชีเม ระมัดระวัง โชชีเม คำต่อไป อ อี อี เก มอ ยะ อีเกมอยะ อีเก มอยะ นี่มันอะไรกันเนี่ย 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 อีเก มอยะ นี่มันอะไรกันเนี่ย อีอึ่ง สระแว แว แวอีแล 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 เป็นไรไป แวอีแล เป็นอะไรไป แวอีแล เป็นไรไป เป็นอะไรไป แวอีแล มีอึม สระอา มอ มอม้า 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 มัน เต โรแฮ มันเต โรแฮ มันเตโรแฮ ตามใจเลย มันเต โรแฮ ตามใจเลย มันเตโรแฮ ตามใจเลย คำต่อไป มีอึม สระอ นอหนู มอน มอน ชีอด สระอ มอนจอ มอนจอ ชีหยอก คอควายหรือกอไก่ คออาคา คาโย มอนจอ มอนจอ คาโย ไปก่อนได้เลย มอนจอ คาโจ ไปก่อนได้เลย ไปก่อนได้เลย มอนจอ คาโจ ไม่ใช่คาโจ คาโย มอนจอ คาโย โอ้ย พี่ครับ ไปก่อนได้เลย มอนจอ คาโย ไปก่อนได้เลย อีเก้ หมอยะ นี่มันอะไรกันเนี่ย โชชิมแฮ โชชิแม โชชิแม ระมัดระวัง